ได้เวลาปลดปล่อยเสียงหัวเราะไปกับปาร์ตี้เกมโชว์สุดหรรษาที่ฮาจนต้องร้องขอชีวิต เมื่อวิลลี่แมคอินทอชเปิดบ้านต้อนรับเหล่าซุปตาร์คนดัง มาแข่งขันกับทุกเรื่องราวของวงการบันเทิง
นี่คือสนับมือที่เน้นนิ้วกลางมาก
ไม่ที่นุ้ยอึ้งไปไม่ตอบก็คืออ้าวด่ากูหรือเปล่าเนี่ย
และอาจทำให้หัวหน้าทีมจากทางบ้าน กลับไปพร้อมเงินรางวัลสูงสุด 100,000 บาท และทีมแรกของเราในวันนี้ก็คือ พระเอกหล่อคารมดี เกรทวรินทร์
ไม่แข่งก็แพ้ เออ ไม่แข่งแล้ว อะไร
นางเอกสาวห้าวเจ้าแห่งเกม เชียร์ที่คำพร
สุดแค้นแสนรัก แค้น
สุดแค้นแสนรัก
รักแต่แค้น สุดแค้นแสนรัก
คุณพ่อลูกแฝดหน้าเด็กตลอดกาลบีมกวี
พี่บีมก็ได้เปรียบในเกมเนี้ย
ทำไมอ่ะ
เขาเป็นแบบนักร้องยุค 90s เลยอ่ะ
อย่าเชื่อใจพี่
ปะทะแก๊งหน้าตาดีนางเอกหน้าใสขวัญใจหนุ่มๆเก้าสุภัสรา
ขายเสื้อผ้าเยอะๆเลยค่ะ จะไปซื้อเสื้อผ้าค่ะ จะไปซื้อผ้าค่ะ ซื้อผ้ามาทำเย็บค่ะ มาเย็บค่ะ
อะไรวะ อะไรวะ อยู่ไหนวะ ไปก่อนผมจำไม่ได้
พระเอกหนุ่มหล่อยิ้มพริมใจ เต้ยพงศกร
ไอเนี่ยคนขับรถตู้ ขับรถตู้เหรอ
คุณแม่สายฮาสุดสตรอง แพทณปภา
ลักษณะการโยนเหรียญ
ทอย
โปย โปย วันนี้งานบุญเจ้าภาพจะมีการโปยเหรียญกันนะครับ
คุณผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hollywood Game Night Thailand
สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีเพื่อนๆทุกคน สวัสดี มากันเต็มๆเลยขอต้อนรับครับเชิญนั่งครับ นี่คือ Hollywood Game Night Thailand ครับ ทุกวันอาทิตย์เรามีนัดกันนะครับ 6:20 น.กดหมายเลข 33 นะฮะ แล้วก็จะเจอเราอย่าไปไหนครับ เพราะว่าเกมการแข่งขันของเรานั้น มันเร้าใจเหลือเกิน ความสนุกสนานจะเกิดขึ้นกับปาร์ตี้ของเราในวันนี้นะฮะ เรามีนัดกันเนี่ยเพื่อมาแข่งขันให้คนทางบ้านสองท่านนี้ เราซุปตาจะทุ่มเทกำลังใจทั้งหมดเลย ให้กับสองท่านนี้เพื่อสะสมคะแนน ใครมีคะแนนสูงสุด เข้าสู่รอบแจ็คพอต
อย่างนี้ทั้งรายการก็ดี
ชิงเงินรางวัล 100,000 บาท อ่ะฮากันขนาดนี้แล้วพี่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงพี่ยังมาเต็มๆเหมือนเดิมวันนี้มีมาใหม่ หายไปเกี่ยวข้าวดำนาเพราะว่าต้องออกจากกรุงเทพทุกคนได้กลับบ้านไปหมดแล้วตอนนี้ก็หือรือกับการอยากเล่นดนตรีมากซีสไมล์ เอาล่ะแข่งขันกันต้องมีทีมครับทีมแรกของเรานะครับขอต้อนรับนะครับคุณบีมคุณเชียร์และคุณเกรท
สวัสดีครับ
หัวหน้าทีมของเขาคือคุณเบฟสวัสดีครับคุณเบฟ แม่คุณเบฟทำอาชีพอะไรจ๊ะ
เป็นธุรกิจส่วนตัวค่ะทำ BB Glow
BB Glow คืออะไร
คือการฝังสีรองพื้นกึ่งถาวรค่ะบนใบหน้า
ฝังสี
รองพื้น
ฝังสีรองพื้น
กึ่งถาวรบนใบหน้า
กึ่งถาวร
ที่พี่เกดไปฝังมาไงเนี่ยถาวรเลยอะ
ฝังอะไร
ทำไมแล้วทำไมเกรทเลือก
นี่ไงฝังสีไง
อ๋อไม่ฝังอันนี้มาอยู่แล้ว
แล้ว เกรทเลือกสีนั้นเองเลยเหรอครับ
ใช่ครับฝังง่ายๆแค่วิ่งเตะฟุตบอลตอนเย็นๆแดดจ้าๆก็ฝังเรียบร้อย
อ๋ออันนี้ฝังไปแล้ว
แต่พี่บีมก็เตะบอลบ่อยนะทำไมไม่เหมือนกันเลย
น่าจะแดดคนละประเทศ เตะในร่มเตะในร่ม
แดดคนละประเทศด้วย
ไม่รู้จะเล่นตัวเองทำไม
ไม่รู้จะเล่นยังไงนะมันคือทำอะไรมันเขาทาหน้า
การใช้เข็มเล็กๆอะค่ะเขาเรียกว่าเทคนิค microneedling ก็คือแบบฝนอยู่ที่หน้าแบบมีเป็นรองพื้น
ที่ฟังนี่คือเข้าใจ
เข้าใจเคยเห็นที่ร้านเขาจะแบบเชิญแขกเข้ามาปุ๊บแล้วก็
ป้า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 
อาจจะสั่งไม่แรงขนาดนั้น
ไม่ใช่ใช่ไหม
ตีรันฟันแทงไม่เข้าเลยนะ
โอ้ย
หลังลายเลยนะ
มันจะดีนะมันจะดีนะ100,000 บาทคุณจะไปทำอะไรครับ
ไปเปิดหน้าร้านเลยค่ะ
ไปเปิดเลยนะ
ไปเปิดหน้าร้าน
ไปเปิดหน้าร้าน
ใช่เพราะว่าตอนนี้ยังทำอยู่ที่บ้านอยู่
อ๋อตอนนี้ทำที่บ้านอยู่ถ้าเกิดคุณตั้งใจทำให้เขาแล้วเขาได้100,000เขาจะไปเปิดที่พารากอน ชั้น2ทั้งหมดเขาจะเหมาหมดเลยของเขา แขกนี่ยืนเรียงกันตามแล้วมีนี่น้องยืนอยู่เบบ
ป้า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 
เชิญค่ะ ทีมต่อไปของเรานะครับคุณแพทคุณเต้ยคุณก้าว หัวหน้าทีมของคุณคือคุณจูนสวัสดีครับ
ครับ
คุณจูนทำอาชีพอะไร
ที่บ้านทำธุรกิจชุดบัลเล่ส่งออกครับ
ชุดบัลเล่
ชุดบัลเล่ครับ
มันคืออะไร
ชุดที่เด็กเต้นบัลเล่ครับ
ชุดอ๋อ
ที่บ้านจะทำ
ก็นึกว่าเป็นเฮ้ยอันเดียวกันชุดบัลเล่ นึกว่าเป็นยี่ห้อช็อกโกแลต ที่บ้านเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ชุดบัลเล่
บัลเล่
อ๋อชุดบัลเล่โอเค แล้วคุณเต้นบัลเล่ป่ะ
ไม่ครับขายอย่างเดียว
คุณขายอย่างเดียวเลยรองเท้าที่มันยืนบนปลายเท้าได้เขาเรียกว่ารองเท้าอะไร
ไม่ได้ขายรองเท้าขายแต่ชุดครับ
อย่าถามอย่าถามเกินอย่าถามเกินพ่อ
ทำไม แพทดูดิทุกคนต่อล้อต่อเถียงกับพี่ตลอดเลยอ่ะมีแต่ชุด
ใช่ครับ
นะฮะแล้ววันนี้100,000 บาทคุณจะเอาไปทำอะไร
100,000 บาทตอนแรกคุยกับแม่ว่าจะซื้อนมให้หลานลังหนึ่ง
ไอ้คุณแม่
แต่คุณแม่ต้องทำให้ได้100,000ก่อน
ใช
ถ้าทำเอาไปเลย
่
เดี๋ยวนะ
ไปซื้อ
ได้100,000ซื้อนมลังเดียวเองเหรอ
ลังเดียว
นมแพงมากนะ
ก็คือได้100,000นมหลานก็คือ800ใจดีจนแบบกูอยากช่วยมันเลยอ่ะ
โอ้ใจดีว่ะจูนใจดีมากเลย
ใจดีจริงใจดีมาก
แพทเป็นไงบ้างไม่ได้เจอเลยเนี่ยฮะ
แพทรอทองเกรดมา3 ปีกว่าแล้ว
แล้วมันทวงทองออกรายการอีกแล้วว่ะ
ไอ้ใช่ป่ะมันเคยสัญญาใช่ป่ะ
ตั้งแต่เลสประมาณ4 เดือน
เฮ้ย
พูดไว้แล้ว
บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเอาทองให้หลานไม่ได้ขอด้วยเลยคนบอกเฮ้ยทำไมอีแพทชอบขอทองของเกรดกูจะบอกตรงนี้กูไม่เคยขอมัน เขาเป็นคนออกตัวเลย
ใช่แล้วหลังจากนั้น
เดี๋ยวเอาทองให้หลานนะ
ทวงอย่างเดียวเลย
ตั้งแต่4 เดือนน่ะหลาน4 เดือนตอนเนี้ย
ตอนนี้
หลานบวชเรียนแล้ว
บวชบ้าอะไรลูกแกหลับอยู่
ทองยังไม่มีห้อยคอตอนแห่นาคเลย
ได้ทองไปแม่ก็เก็บอยู่ดี
อ้าวทำไมรู้
เก็บไว้ให้ลูกไงเก็บไว้ให้ลูก
ความจริงมันออกมาแล้วต้อนรับแพทมาอีกครั้งหนึ่งความเฮฮากันมันจะเกิดขึ้นแล้วต้อนรับคุณบีมด้วย
ใช่หายไปนานมาก
ครับผม
คุณไปไหนมา
ผมไปเลี้ยงลูกมาเหมือนกันฮะ จริงๆผมก็รอทองจากเกสเหมือนกัน
ใช่ไหมมันพูดตลอดใช่ไหม
ใช่ฮะ
แล้ว
ฝากร้านแล้วกันนะห้างทองของเงินไทยเจ๊กุ้ง
นี่ อันนี้บาทหนึ่งอันนี้บาทหนึ่ง
ใช
ครับ
่
เอาละเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับเกมแรกของเราเพลงดีคีย์เดียว นี่ตอนทางช่อง 3นี่อยากให้เราออกอากาศ5 ชั่วโมงรวดนะเพราะว่าพุทธเรายาวมาก
พี่บีมก็ได้เปรียบดิเกมเนี้ย
ทำไมอ่ะ
เขาเป็นแบบนักร้องยุค 90s เลยอ่ะ
อย่าเชื่อใจพี่
นักร้องยุค 90s เลย
90s เลยค่ะ
แข่งขันเลยดีกว่า
เริ่มรู้สึกว่าเป็นจุดอ่อนไงไม่รู้
ไม่เกี่ยวเลยคุณน่ะขึ้น
ไม่
ให้ผมก่อนเลยเหรอ
มาก่อน
พี่คือไอดอลของพวกเรา
ผมให้คุณ กับแพทเจอกัน
นี่
น้องไม่รู้จักเพลงอะไรเลยอ่ะ
ฮะ
น้องไม่รู้จักเลยนอกจาก How you like that
โอ้คุณแม่กู
เวลาคุณโยนคุณแอบมองไอ้วงซีสมายด้วยมันกำลังจะมันจะไปตามแล้วแบบ อะไรวะเพลงอะไรเนี่ยยังแกะไม่ทันเลย
ยังไม่ได้แก่เหรอ
ยังไม่ได้แกะมันเพิ่งออกมาของแบ็คพิงค์พร้อมนะครับคุณทั้งสอง เพลงดีคีย์เดียวของคุณทั้งสองคือเพลงนี้
คือถ้าเราไม่กดก็ได้ถูกไหม
ได้ถ้าไม่รู้อย่าไปกด
คิดไปเรื่อย
แต่ใจฉันมัน มีแต่เธอมีแต่เธอเท่านั้นใน สมองมันมีแต่เธอ แม้ผ่านไป เนิ่นนานมันจะ ลบจะลืม
อะไรนะ
ยัง ไงเมื่อไม่มี
ร้อง
ใครผ่านมาทั้งนั้นไม่เคย
พูดอะไร
โซฟาห้ามช่วยนะ
มีใครมาแทนที่เธอ ในใจฉันภาพจำอย่างชัดเจน
เฮ้ย โอ้โหแพท
แต่ต้องตอบชื่อเพลงให้
เบาๆไฟติดแล้วไฟติดแล้ว
แพทต้องตอบชื่อเพลงให้ถูกทุกคำเป๊ะๆนะ
แม่รีบตอบเดี๋ยวหมดเวลา
แม่รีบตอบอย่างนั้นเลยถูกต้องอะไรนะ
อะไรนะ
แม่รีบตอบ
ให้ถูก
ภาพจำ
ตอบว่า
ภาพจำ
ภาพจำ
ภาพจำมันทำไม
มันชัดเจน
กรรมการใช้เปล่า ถูกต้องเอาไป1คะแนนเอาแล้วของแรงกับที่คุณได้1คะแนนแล้วครับ คุณได้ล้มช้างคุณได้จั่วไว้แล้ว คุณได้ทำให้นักร้องยุค 90s เนี่ยนะครับสยบไปกับ1คะแนนนี้แล้ว
ทำไมผมรู้สึกเจ็บมากๆเลย
เจ็บมากๆ
ไม่ได้เป็นเรื่องที่แบบว่ามันแบบผิดพลาดเลยในชีวิตใช่ไหมครับเนี่ย
บอกว่าเป็นนักร้องเฉยๆก็โอเคละพอบอกยุค 90s ปุ๊บนี่คูณไป30 ปีเลยนะ
ไม่เดี๋ยวขอเคลียร์ก่อนนะฮะ D2B นี่คือยุค millennium นะครับ
millennium
ซึ่งมันก็ไม่ได้เจ็บน้อยลงสักเท่าไหร่
ไม่ได้เท่าไหร่ อ่ะคู่ต่อไปครับคุณเชียร์ คุณเต้ยครับเชิญมา ไม่ต้องยอมกันนะ
นี่เต้ยเขานอนมาเลยนะคะ
ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ชุดนอน แล้วคุณดูลายเขา
ทำไมคะ
กับลายเสื้อคุณก็คล้องจองกันดี ทำไมอ่ะทำไมมันเป็นอย่างนี้อ่ะ พร้อมนะ
มา
เพลงดีคีย์เดียวของคุณทั้งสองก็คือเพลงนี้ครับ
ต้องเจ็บต้องช้ำที่ เรานั้นมัน โง่ ไปอยากหลีกไปไกล ยังหลีกไม่พ้นนั่นแหละ คือความ กดดัน ที่ฉันต้องทนต้องเจอ ทุ่มเทใจให้เธอมากมาย
เดี๋ยวนะ
จนเกินตัดใจ
มันชื่อเพลงอะไรวะนั่นแหละคือความกดดัน และชื่อเพลงอะไรวะ กดดัน ความกดดัน กดดัน
โมโหใครเนี่ยเชียร์แกโมโหใครเดี๋ยวพี่เองใคร
กดดัน ใช่ไหม กดดัน
กดดันครับกรรมการว่าไงกดดันใช่เปล่า ถูกจ้า เอาไปเลย1คะแนนครับ ถ้าตอบว่าความกดดันเท่านั้นแหละจบเลยนะ แต่ได้กดดันไปครับ คู่ต่อไป คุณเกรซคุณก้าวครับเชิญทั้งคู่ ให้รู้ซะบ้าง พร้อมนะ เพลงดีคีย์เดียวของคุณทั้งสองคือเพลงนี้ครับ
ถ้ามันเป็น เกมอะไรสักเกมก็ ต้องมี คนเสียใจแต่ การแพ้เพราะ ไม่เคยได้ ลงแข่งหน้าเสีย ได้หน้า เสียดายอย่าเก็บ มันไว้อย่าปิดมัน
กดแล้วครับ
ไม่แข่งยิ่งแพ้
อะไรนะ เอายังไงเอาให้ถูกชื่อเพลง
นึกไปเก้านึกไปเยอะ
แต่มันนั่นแหละยิ่งแข่งยิ่งแพ้
ยิ่งแข่งยิ่งแพ้นะ กรรมการใช่เปล่า ไม่ใช่ คุณมีสิทธิ์ตอบ
มันโดนโยนระเบิดมา
มันนิดเดียว
ไม่แข่งก็ยิ่งแพ้
ไม่แข่งก็ยิ่งแพ้
แข่งก็แพ้ ไม่แข่งแล้ว
ตอบว่า
ไม่แข่ง ก็ยิ่งแพ้
ไม่แข่งก็ยิ่งแพ้ ไม่ใช่ เอา เก้า
เฮ้ยพี่เอาใจช่วย ตอบไปไม่ให้มอง
ตอบว่าอะไร
ไม่แข่งยิ่งแพ้
ไม่แข่งยิ่งแพ้กรรมการว่าไง โอ้โห ไอ้เกต
ขอบคุณเกตยังขอบคุณเกตก่อนค่ะ
ไม่เป็นไรเกต
ผมเคยเจอสถานการณ์แบบนี้แล้วเหมือนกัน
แล้วมันมีคำเดียวพอใส่เข้าไปผิดชื่อเพลงเลย ไม่ได้ครับ ทางนี้ได้คะแนนไปแล้วนะฮะ คู่นี้คู่ต่อไปเป็นหัวหน้าทีมครับคุณจูนคุณเบฟครับเชิญครับ
ไม่แข่งก็ยิ่งแพ้ เอาไม่ใช่ออก
ตั้งแต่รอบแรกขยี้เก่งนะแม่ขยี้เก่ง
พร้อมเพลงดีคีย์เดียวของคุณทั้งสองคือเพลงนี้ครับ
หรือ ว่าฉันต้องทำใจทุกๆฉาก ทุกตอนไม่เคยจาง หายแม้จะผ่านเนิ่นนาน เท่าไรและทุก ฉากทุกตอนนั้น
กดแล้วครับคุณเบฟกดมาใช่แล้ว
ไม่ใช่
ตอบว่าเพลง
ไม่ใช่ไม่ใช่
รักแท้ดูแลไม่ได้
รักแท้ดูแลไม่ได้ใช่หรือเปล่ากรรมการฮะ รักแท้ดูแลไม่ได้ได้คะแนนไป
เก่งใช่ไหมคะ
ยังเหลืออีก2เพลง วิธีการแข่งขัน2เพลงนี้คือส่งตัวจี๊ดมาทางนี้เอาใครออกมา
เอาเป็น
ตัวจี๊ดคุณ
พี่บีมก่อน
คุณบีมครับ คุณบีมเขาส่งนักร้องมาเลย
อะไร เมื่อกี้ข้อเมื่อกี้เขาได้อะตัวเอง
ให้พี่บีม
เอาใคร
อ่ะพี่บีมไปเดี๋ยวข้อนี้ให้พี่บีมชนะ
คุณเลือกคุณแพทเหรอ
โอเค
คือไม่แข่งก็ยิ่งแพ้ไง
ย้ำเลยนะเนี่ย
ถ้าพร้อมนะครับคุณทั้งสอง เพลงดีก็คีย์เดียว ขยี้แล้ว
ขยี้มาก
เพลงดีก็คีย์เดียวของคุณทั้งสองก็คือเพลงก็เพลงนี้
ไม่ว่างดู บ้างสิคิดจะ ไปเป็นมือที่สามันก็ควรต้องโดนสักที่ฉัน ไม่ได้อยาก เลวไม่ อยากทำอย่างนี้มันผิดจริงๆ
เฮ้ยกดแล้ว
ฉันไม่ได้อยากเลวไม่อยากเป็นอย่าให้ร้องไม่ต้องเล่นเล่นทำไม
ร้อง
ยิ่งเล่นยิ่งรู้ว่าร้องเพี้ยน เล่นของสูง ใช่ใช่ใช่
ใช่
เกรทดูแม่ลูกเกรท แม่ลูก
เล่นแม่ขอโทษ
แล้วร้องได้ด้วย แล้ว
เทปนี้เราอย่าเอาออกได้ไหม
หมดเวลา
พี่บีมได้
เมื่อกี้ไม่ใช่ครับคุณตอบ
ได้
คุณมีสิทธิ์ตอบแต่ถ้าเกิดคุณตอบไม่ได้เราฟังเพลงกันต่อ
ร้องออกมาพี่
ตอนนี้ผมรู้นะให้ผมตอบได้ไหมผมรู้ผมอยากพูดหน้าตัวเอง
เล่นก็ของสูงเล่นก็ของสูง
ชื่อเพลงว่า
อะไรวะ
หมดเวลาฟังต่อมีสิทธิ์กดอีกฟังเพลงกันต่อไปรู้แล้วกด
รู้ตัวดีก็ได้แต่โทษ
ใกล้แล้วเดี๋ยวจะได้เดี๋ยวจะได้เองพี่บีมเดี๋ยว
ไปฉันไม่ได้อยากเลวแค่ หยุดใจไม่ไหวก็ ผิดจริงๆอย่างนี้สมควรตายแต่จะให้ทำไงไม่ทั้งหัวใจ รักเธอ
พี่คะ
เก้าโซฟาก
ดแล้วกดแล้ว ตอบว่า ฟังนี่ฟังนี่คุณผู้ชม ใช่แล้วคนนี้จะตอบมาแล้ว
พี่บีมตอบ
ห้ามด้วยนะห้ามด้วย
ท่านท่องเต้แล้ว
แล้วหมดเวลา
หมดเวลา
คนเร็วที่รักเธอเหรอ
หมดเวลา หมดเวลา ตะกี้ไม่ได้ ไม่ต้องกดตอบมาเลย
ขี้โกง
อะไรกูบอกเขากดหมดเวลาทำไม
อ่ะ
อะไร9 9 9
ฆ่าสมควรตาย
อะไรนะ
ตอบว่า
ตอบแล้ว เมื่อกี้ก้าวตอบ เมื่อกี้ตอบ
แล้วเดี๋ยวหมดเวลา
ตอบแล้ว
ใช่ก็คุณก็แอนแพทก็พูดถูก
พูดว่าอะไร
หมดเวลา
เนี่ยเยี่ยมมากพี่บีมรู้แล้วรู้แล้วไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดเงียบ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  เงียบเงียบเงียบ
ไม่
ข้าน้อยสมควรตาย
ใช่เปล่ากรรมการ ถูกต้องเอาคะแนนไป
ไม่ยุติธรรม ฉันร้องถูกแล้ว ร้องได้เพราะฉันร้องถูก
ลองถูกแล้วไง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 
ไม่แข่งก็ยิ่งแพ้อ่ะ
แต่ชอบพี่บีมอ่ะ เงียบเงียบเอาเงียบทีมเดียวกัน
อ่ะข้าน้อยสมควรตายผ่านไปแล้ว เหลือเพลงสุดท้ายตัวจี๊ดสุดท้ายห้ามซ้ำเดิม
พี่ก้าว
เก้ามาเก้าเจอกับเชียร์
กับใช่
อ่ะมา
ทำไมไม่เอาไม่แข่งก็ยิ่งแพ้ไป
ไม่เอาเพราะว่าข้าสมควรตาย
เดี๋ยวเมื่อกี้พูดอะไรนะ
ข้าสมควรตาย
มันต้องฆ่าน้อยสมควรตาย
ใช่แต่ท่านตอบข้าสมควรตาย
พร้อมนะ เพลงสุดท้ายเพลงดีคีเดียวของคุณทั้งสองคือเพลงนี้
อารมณ์ที่ลึก ลึกยิ่งนานยิ่งใจไม่ดีอาจ มีสัก คืนที่ ใจข้างในมีไฟ ร้อน รนเมื่อ ความรักยัง เวียนวนหยด ฝนก็
กดแล้ว
พี่ก้าวตอบเลย
ผีเสื้อราตรีค่ะ
ผีเสื้อราตรีเดี๋ยวก่อนฟังกรรมการก่อนกรรมการว่าไงใช้เบาใช้เบา โอ้โหไม่เป็นไรนะเชียร์ไม่เอาอย่าร้องไห้อย่าร้องไห้ไม่เอา ใจเย็นเราเป็นเพื่อนๆกันหมดนะ แข่งกันมานะครับเหนื่อยล้าเหลือเกินคะแนนเสมอกัน3-3เดี๋ยวเกมต่อไปของเราเนี่ยนะครับจะต้องเรียกได้ว่าใช้จิตวิญญาณในการตอบมาเพราะว่าจะมองไม่เห็นอะไรทั้งนั้นกับคำนี้เสียกสอนสักครู่เดียว
ค่ะสำหรับเกมเพลงดีคีย์เดียวนะคะสนุกมากตลกมากยิ่งเป็นคู่ของพี่เกดกับพี่ก้าวนะคะอันนี้ยิ่งฮาเลยเพราะว่า มันคือเพลงไม่แข่งก็ยิ่งแพ้ก็ยิ่งแพ้เข้าไปใหญ่ค่ะเพราะว่าพี่ก้าวก็ได้ไปเพราะพี่เกดก็อยู่นั่นแหละค่ะก็ไม่ได้จบค่ะ